สบายดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กาน้าก็บ่ได้ไปทางใดเด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮ็ดคลิปซ้าแหน่ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องป้องปาย เสียงเพลงมื้อเช้านี่บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แม่น สิมาตำหมี่เด้อพี่น้องเด้อ ตำหมี่ใส่กับยอเนาะ เบ้ย ตำข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้นแห้งนี่ เฮามาแช่น้ำพี่น้อง เฮาแช่น้ำ เฮาสิมาลวกบัดนี้ แม่น ไปได้ <laughs> มันบ่มีข้าวปุ้น ไปแล้วมาแล้วกินบ่มีข้าวปุ้น ก็เลยมันเบิด เบิดเลยพี่น้อง มันวายละ มันเบิดแล้ว พอดีคนก็ไป เดี๋ยวเฮาสิมาซอยยอพี่น้องใส่ คันมีก้อนเลือดคักเลยขนาด มันก็ผักเฮา มีสีส้มกะเกียมพี่น้อง กินกับปุ้นนี่ก็เป็นหอมกัดเลยพี่น้อง กาน้ามักขนาด ผักบ้งเก็บในสวนเองพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าพี่น้อง
ลูกเฮ็ดหยังนะ
เฮ็ดหนังสือ
เฮ็ดการบ้านเด้อพี่น้องเด้อ การบ้านภาษาอังกฤษเพิ่นส่งมาก็จักแบบใด กาน้าก็ยังบ่เข้าใจ ว่าสิให้แม่เฒ่าน้อยไปเบิ่งให้ นี่แม่เฒ่าน้อยมาแล้วลูก
เดี๋ยวเรามาก็มาเมื่อยๆ เจ้าจ้ะ
ต้องจดกันเนาะ เดี๋ยวนี้ค้างหม้อไว้แล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยหม้อสุกจักหน่อยเฮาก็สิมา มันผดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย มาลวกเลย ตอนนี้ตาอ้นก็ลวกยอเด้อพี่น้อง สิตำใส่กับข้าวปุ้นละ นี่ก็เป็นไก่ ไข่พอวันพี่น้อง <laughs> มารอดตาอ้นนะพี่น้อง
โอ้ มาไข่อยู่นี่เนาะ
มาไข่อยู่นี่ เรียบร้อย สองหน่วยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยัง แม่มันน่ะ เพิ่นไปให้พ่อเฒ่าพงแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วมันไข่ถิ่มปะถิ่มหยังแบบไก่พันธุ์เลยพี่น้องเอ้ย ก็เอามันก็มาต้มกิน แม่มันน่ะจับไปให้พ่อเฒ่าพงแล้ว ตื่นเช้ามากะ อันนั้นเด้อพี่น้อง ย้ายถัง ตาอ้นเพิ่นย้ายมา ก็เฮ็ดซอยๆ กันล้างถ้วยล้างบวงพี่น้องเอ้ย มาว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เช้านี่ กาน้าก็บ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เพราะว่าเสียงเพลงดังๆ พี่น้องเอ้ย เปิดทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งเหนือและฝั่งใต้พี่น้อง ฝั่งลาวและฝั่งไทย ตาอ้น เพิ่นก็ได้ตัดใบนี่ถิ่มเด้อพี่น้องนี่ ที่มันกรีดหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย มันหกเนาะ ถิ่มไปให้งัวกินพี่น้อง ทางหน้า ทางหลังบ้าน แต่งัวยังบ่มากิน แปนหูแปนตาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอารถมาก็ได้เนี่ย เครือหมากหนอดเลยพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่เห็นหมากมัน ย่างมาก็สบายบัดนี้ ตาอ้นเพิ่นก็เกียมเมนูมาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาทอดเผ็ด เผ็ดสุกพี่น้องเอ้ย หมากเล่นหมากนาว มาเลย สิมาตำเลยพี่น้องบัดนี้ พริกแห้ง
ล้างซะก่อน
ล้างซะก่อนเนาะ ตำแซ่บๆคือมื้อหั้นเด้อเฮ้ยเด้อ เพราะว่ามีในหมากกระถินเข้ามาแล้วคือแซ่บหลายพี่น้องมัน
โอ้ แซ่บนำในหมากกระถินบ่
แม่นได๋
บ่ได้แซ่บนำคนตำเนาะ
แม่น ก็สองอย่างพี่น้องเอ้ย
แซ่บนำในหมากกระถิน
แซ่บนะ ตำแล้วพี่น้อง ลงมันก็เฮียนการบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลงมาวันศุกร์เนาะ กะน้าก็สิมาเฮ็ดซอยเพิ่นดอกพี่น้อง ซอยตาอ้นเนาะ เพิ่นว่าอยากกินถั่วเลียนพี่น้อง ใส่เบิดบ่พริกนี่ แกะกระเทียมนี่พี่น้อง เห็น FC ขอมาหลายกะน้าก็จัดให้ ผม ทรงผมพี่น้อง
ขอหยัง ตัดผมฮะ
มีคอมเมนต์หนึ่ง เป็นบุญตา <laughs> เห็นกะน้าตัดผม
หก มันหก อายุอันเนี้ย แนวนี้มันก็เป็นเบิ่งแน่แหละ ผมมันบ่เป๊ก มันปกปกปกในหูนี่ เอาน้ำส้มจะน้ำหอมเด้อลูกเด้อ พริกแห้งปิดใส่น้ำปนกัน พริกแห้งใส่แต่พริกอันนี้แล้วมันสิคิว เข้าใจบ่ พริกแห้งใส่น้ำ น้ำตาล
ผงนัวลงไปพี่น้อง
เอาตำมัน
พริกแห้งก่อน
เอาตำกันนะ ตำ
เอาจักหน่วยเม็ด เม็ด ใส่ตามอายุมึงหั่นล่ะ
ใส่อีกจักหน่อย ถ้ามันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บ ใส่อีกจักหน่อยหนึ่ง
แบบผู้เฒ่า ผู้เฒ่าตำแล้วพี่น้อง ถามว่าใส่จักหมากมาวะ ใส่ตามอายุเจ้าแล้ววะ อายุก็หา 40 ปลายเนาะ ก็ใส่เบิด 40 ปลายหน่วยเลยพี่น้อง
ตำ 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 พอแล้ว มันสิเผ็ด ตำอยู่ลุ่มซะ
ตำลุ่มเลยพี่น้อง ต่อด้วยหยังบัดนี้
ตำไว้ซื่อๆ เดี๋ยวข่อยปรุงเอง
เอาตำมันแหลกๆ ให้เพิ่นเด้อพี่น้อง เพราะตาอ้นเฮ็ดแซ่บก่อน ฟ้าแดงสวยๆ เลยพี่น้อง น้ำลายแตกเลย ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ອ້ນເພິ່ນກໍມາລ້າງເຂົ້າປຸ້ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເຂົ້າປຸ້ນແຫ້ງເຮົາມາລວກເອົາ.
ແມ່ນ. ເອີ ແບບນີ້ເນາະອ້ນ. ເອີ
ແບບນີ້ແລ້ວການ້າເອີຍ.
ໃສ່ເບິດເລີຍບໍ່ນີ້?
ມາລ້າງລົງນີ້ອີກ.
ເອີ ມັນດູເສັ້ນມັນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມັນກໍອ່ອນ.
ໂອ້ ນຸ້ມນິ້ມຄັກນີ້ເນາະ. ເອີ ບໍ່ຕ່າງກັບເຂົ້າປຸ້ນສົດເລີຍ. ຄັກຢູ່ພີ່ນ້ອງ.
ມີແຕ່ອື ບໍ່ດອກ ເຮົາຊິຕຳ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະຈັບເປັນຈີບ.
ບໍ່ຈັບ ມັນຊິຕຳຢູ່ແລ້ວ
ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຊິມາໃສ່ປາແດກເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ບ່ວງໜຶ່ງ.
ນ້ຳປາ
ເຄິ່ງຊ້ອນ.
ໃສ່ກະປິໜ້ອຍເລັກນ້ອຍເດີ ກະປິຫວຽດພີ່ນ້ອງ. ເພີ່ມຄວາມນົວນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃສ່ໝາກເລັ່ນພີ່ນ້ອງ. ນາວນ້ຳທີ່ລຶກເລີຍ.
ບີບໃຫ້ເບິດເສຍດາຍ.
ຂະເຫຍົາພີ່ນ້ອງ ປາ ຫຼາຍແຕ່ງວນພີ່ນ້ອງ.
ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບ.
ເຂົ້າປຸ້ນລົງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຫຼາຍບໍ່ ເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ຫຼາຍ. ຊິກິນເບິດບໍ່?
ສູດແຕ່ອ້ນພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ໃນໝາກກະຖິນພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນເອົາກັບແກ້ວບາດກິນ ຢໍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂ້ອຍຄິດອອກແລ້ວ ຂ້ອຍຊິຄຸກໃສ່
ຄົນໃສ່ ຄົນໃສ່ກັບເນາະ ເທລົງຄົກເລີຍພີ່ນ້ອງ.
เอาขยาวใส่หม้อเด้อพี่น้องเด้อ
คันซ้ำเฮ้ย
คันซ้ำเนาะ
ไปถือจักอย่างเว้าเพียง
บ้านน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
มาชิมดูนะ
น้ำลายแตกอีหลี
ตอนนี้ก็เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ปลาโทรมาเด้อ กินนำกันเนาะ คลิปกินก็ติดตามได้ คลิปตาอ้นพี่น้องเด้อ คลิปลุงนภา